เหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับท่านอิหม่ามอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา อิหม่ามอิบนุฮะญัรเนี่ยเป็นปราชญ์เอกในทางด้านหะดีษ ในทางด้านฟิกห์และก็ในอีกหลายหลายด้าน แต่รัศมีด้านหะดีษนี่มันบดบังเรื่องอื่นทั้งหมด นะ เป็นปราชญ์เอกแห่งอุมมะห์นี่เลยดีกว่า ท่านได้รับตำแหน่งกอดิลกุดอ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งใหญ่ในสังคมเป็นผู้พิพากษาเป็นคนที่ตัดสินว่าความ และท่านเป็นผู้ที่พิถีพิถันในการแต่งตัว ให้ความสำคัญเลยแหละกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ย เนื่องจากหะดีษนบีก็ย้ำบอกว่าบ่าวควรที่จะเผยร่องรอยความเมตตาที่พระองค์ให้นั้นปรากฏออกมา อย่าทำตัวนะซอมซ่อทั้งที่พระองค์ก็ให้ความเมตตามากมายทรัพย์สินล้นหลามให้มันเห็นมั่งปรากฏออกมามั่ง ท่านจึงเป็นคนที่พิถีพิถันกับการแต่งตัวพอสมควรนะ ครั้งหนึ่งเนี่ย ขณะที่ท่านเดินแล้วก็มีคณะร่วมเดินด้วย ปรากฏว่ามีชายชาวยะฮูดชาวยิวคนหนึ่งโดดขวางกลางทางเลย ชายคนนี้ในประวัติเล่าว่าเป็นคนขายเศษน้ำมันอะไรประมาณนั้นแล้วก็เนื้อตัวก็มอมแมม ส่วนท่านอิบนุฮะญัรเนี่ยโอ้โหดูภูมิฐาน เนี่ยและเป็นคนที่ เรียกว่าทรัพย์สินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้อย่างมั่งคั่งมากมาย ชาวยิวคนนี้โดดขวางเลยคือในแต่ก่อนเนี่ยอาณาจักรอิสลามเนี่ยมีนะ ผู้คนต่างศาสนิกร่วมอยู่จำนวนมากมายและแต่ละคนก็ได้รับการรับรองสิทธิพลเมืองอย่างดี จึงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอิสลามไม่น้อยเลยดีกว่า พอโดดขวางปุ๊บ บอกขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งท่านชัยคัลอิสลาม ขอเวลาฉันแป๊บเดียว ท่านช่วยอธิบายช่วยชี้แจงหะดีษบทหนึ่งที่ศาสดาของท่านกล่าวไว้หน่อยที่ หะดีษต้นไหนละวะที่ ต้นที่บอกว่าดุนยาเป็นคุกของผู้ศรัทธาเป็นที่คุมขัง แต่มันเป็นสวรรค์ของผู้ปฏิเสธ ท่านนะผู้ศรัทธาไม่ใช่หรอ และดูสภาพท่านสิ มาลีอุนบินนาอีม เต็มไปด้วยความโออา ทรัพย์สินก็มากมายดูภาณะดูคนแห่ล้อมหน้าล้อมหลัง นี่หรือนรก และท่านหันมาดูตัวฉัน ชาวยะฮูดคนนั้นว่า ดูสภาพโกโรโกโส ดูชีวิตความเป็นอยู่ของฉันแล้วนี่นะหรือสวรรค์นบีท่านพูดไม่ถูกหรอก ท่านยังจะเชื่ออีกหรือ สิ่งที่ศาสดาท่านพูดเนี่ยไม่ตรงกับความเป็นจริงก็เห็นกันอยู่ต่อหน้าก็เถียงมาสิ ใช่ไหม นี่คือนรกที่ท่านสัมผัสอยู่นี่อาหารการกินความเป็นอยู่เสื้อผ้าหน้าผมและนี่หรือสวรรค์ไอ้อย่างที่ฉันเป็นนี่เสื้อมีแต่คราบน้ำมันเนี่ย เซนาอิบนุฮะญัรนะเทพอยู่แล้วในเรื่องหะดีษ ใจเย็นๆนะ ตรงนี้เนี่ยสำหรับฉันเนี่ยมันนรก นรกชัดๆเพราะอะไรรู้ไหม นู่นข้างหน้าที่รอฉันอยู่มีความตายกั้นอยู่นิดเดียวเอง มันมีอะไรที่เกินกว่าใจจะจินตนาการเกินกว่าตาเคยเห็นเกินกว่าหูเคยฟัง มันวิเศษมันใหญ่เกินกว่าภาษามนุษย์จะถ่ายทอดบรรยายได้ ไอ้ตรงนี้นะมันยังกะคุกเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับของที่จะได้รับวันข้างหน้านะ ส่วนท่านนะจะระวังให้ดีนะ อย่าเพิ่งรีบตายว่างั้นดีกว่า เพราะไอ้ข้างหน้าที่รอท่านอยู่เนี่ย มันเลวร้ายกว่าไอ้สิ่งที่ท่านกำลังเจออยู่และท่านรู้สึกว่ามันคือนรกเนี่ยขณะเนี้ย ไอ้ที่รออยู่นะคูณร้อยคูณพันคูณแสนคูณหมื่นไปได้เลย ดังนั้นตรงนี้นี่มันสวรรค์ของฉัน มันสวรรค์ของท่านนะรีบๆเสพเสีย ยะฮูดคนนั้นถามว่าจริงเหรอ จริงเหรอ เซนาอิบนุฮะญัรยืนยันวัลลอฮ์ นี่คือเรื่องจริงโอ้ยถ้าไอ้สภาพโกโรโกโสที่ฉันเป็นอยู่นี่มันสวรรค์นะ ตายไปเจอหนักกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่าฉันไม่เอาแล้ว กล่าวกะลิมาชะฮาดะออกมาเลย อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ พี่น้องต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีนะมันมี สิ่งที่มันเป็นฮิกมะห์ สิ่งที่มันเป็นเหตุและผล เราเพียงแต่จะต้องเข้าใจกระบวนชีวิตให้ดี อย่าไปติดหลงเราก็รู้ว่าดุนยานี่มันมายาไม่มีความสุขใดที่เราจะเก็บครอบครองมันไว้อยู่กับเราไม่ว่าเราจะภูมิใจแค่ไหนก็แล้วแต่ เราสำเร็จการศึกษาโอ้โหคนก็แห่ล้อมหน้าล้อมหลังเราได้รับตำแหน่งใหญ่โตกี่วันลองว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็กลายเป็นเรื่องเก่าแล้ว มันไม่มีความสุขใดจีรัง สภาพดุนยามันเป็นอย่างนี้จริงๆมันมีแต่อักดารมันมีแต่ความขมมันมีแต่ความเจ็บเขาถึงบอกความสุขในดุนยานี่มันเหมือนกับยาแก้ปวดเอง ยาระงับอาการปวด ถูกไหมไอ้สภาพจริงๆนะมันคือทั้งเจ็บทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งล้าดุนยาเป็นอย่างนั้น พอเราหิวเราก็ใส่ข้าวลงไปหน่อยก็สาสบายหน่อย แต่ไอ้ข้าวเนี่ยมันเหมือนยาแก้ปวดนั่นแหละตอนที่มันยังมีฤทธิ์อยู่เราก็สบายท้องนอนได้ นะเดินเหินได้สักพักหนึ่งพอฤทธิ์ข้าวมันหมดนะ อาการหิวมาอีกแล้ว นอนนี่ก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลย ความเหนื่อยล้าความง่วงเหงาง่วงหนาวหาวนอนเนี่ย มันเป็นอาการประจำที่ติดตัวมนุษย์อยู่ พอเราเหนื่อยเราก็ได้นอนสักหน่อยชาร์จแบตโอ้โหรู้สึกค่อยยังชั่ว และกี่นานล่ะผ่านไปครึ่งวันค่อนวันเดี๋ยวเราก็แย่อีกแล้ว แย่อีกแล้วอาการเก่ากลับมาดังนั้นมันไม่มีสุขใดที่แท้จริง เราอย่าเพ้อฝันนะเราจะต้องเข้าใจชีวิตเราเข้าใจเป้าหมาย